ซื้อประกันแต่ไม่อ่านเงื่อนไข ระวังเจอเซอร์ไพรส์ไม่สนุกนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ 4QUARTER และแคมเปญตรงไปตรงมาครับ
ใช่ค่ะ อลิอันซ์อยุธยาเปิดตัวแคมเปญตรงไปตรงมาด้วยงบกว่า 70 ล้านบาท เพื่อยกระดับมาตรฐานความโปร่งใสในตลาดประกัน
จุดสำคัญของแคมเปญนี้คือการพูดเรื่องเงื่อนไขแบบชัดๆ โปร่งใส ตรงไปตรงมา
คุณพัชราทวีชัยวัฒนะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ อลิอันซ์ อยุธยา ให้ความเห็นว่าเงื่อนไขไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็กๆ แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญ หลายคนเจอเงื่อนไขที่ไม่เคยรับรู้มาก่อน จนนำไปสู่ความผิดหวัง และสร้างภาพลบต่อทั้งอุตสาหกรรม ถ้าอธิบายให้เข้าใจตั้งแต่แรกทำทุกอย่างถูกต้องตั้งแต่วันนี้ ในวันข้างหน้า ลูกค้าก็จะได้รับความคุ้มครองตามสิทธิ์ โดยไม่ต้องกังวล
ด้วยเหตุผลนี้เอง อลิอันซ์ก็เลยเล่นใหญ่ ยกเอาเงื่อนไขประกันไปขึ้นบิลบอร์ดยักษ์กลางกรุงเทพ เพื่อบอกผู้บริโภคว่าต้องอ่านเงื่อนไขก่อนเซ็นนะ
และที่เด็ดคือหนังโฆษณาค่ะ เรื่องราวเล่าผ่านผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากรีบเซ็นประกันให้จบ แต่กลับเจอตัวแทนที่ไม่รีบขาย ตรงกันข้าม ตัวแทนขอให้เธออ่านเงื่อนไขทุกข้อให้เข้าใจชัดเจนค่ะ
นี่แหละครับเฉลยว่าใครคือฮีโร่ของแคมเปญนี้ ไม่ใช่ดารา ไม่ใช่กราฟิกอลังการ แต่คือตัวแทนประกัน ผู้ที่ทำหน้าที่สร้างความเข้าใจระหว่างบริษัทกับลูกค้าแบบตรงไปตรงมา
ฮีโร่ตัวจริงก็คือคนใกล้ตัวเรานี่เองค่ะ ที่กล้าอธิบายเงื่อนไขทุกข้อ จนลูกค้าเชื่อมั่นได้ว่า วันหนึ่ง หากต้องเคลม จะได้รับสิทธิ์ตามที่ตกลงจริง ๆ
โดยสรุปนะครับ แคมเปญตรงไปตรงมา ไม่ใช่การโฆษณาเพื่อขายอย่างเดียว แต่คือการตอกย้ำคุณค่าความโปร่งใส และสร้างวัฒนธรรมใหม่ ให้ผู้บริโภคอ่านเงื่อนไขก่อนตัดสินใจซื้อประกัน
และนั่นทำให้อลิอันซ์อยุธยา ตอกย้ำบทบาทของตนเอง ในฐานะผู้นำที่ต้องการสร้างความยั่งยืนให้ทั้งอุตสาหกรรมค่ะ
อัปเดตข่าวสารในแวดวงประกัน การเงิน อสังหา ติดตามได้ที่ 4QUARTER สวัสดีครับ